เฮ้ยแก เฮ้ยโฟนเป็นไงถึงไหนละ
โอ้กว่าจะมาเนอะตู้จะระเบิดจะหมดอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ยรถมันติด
โอ้โห
หกสิบสามอ่ะ
แทนที่แกทำงานรอพวกฉันนี่แกเล่นเกมเหรอเนี่ยฮะ
ยังจะไม่รู้เลยจะเอางานอะไรงานกลุ่มก็ช่วยกันทำอยู่ดีวะ
โอ้ย
โอ้ยโหดโหดโหด
เฮ้ยอย่าคิดอย่าคิดเว้ย
ยาอะไรดีอะ
อย่าอยู่ดีวะ
เฮ้ย เขาสั่งอะไรนะ
สั่ง ให้ยาหายาอะไรก็ได้ เฮ้ยไลน์มาว่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งสนใจ ยาอะไรดีอะแกคิดดิ คิดไม่ออกอะ
เฮ้ยรู้แล้ว ยาหลอนประสาท
ยาหลอนประสาทไปลองเลย
จัดหนักไปเลย
เอายาสลบก็พอแล้วมั้ง
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวคนอื่นทำอ่ะเอายาหลอนประสาทนี่แหละ เออ
นี่
น่ากินจังวะ
เฮ้ยนี่มันยาหลอนประสาทจริงเหรอวะ
สีมันลูกอมเลยอ่ะ
โอ้นี่ถ้าไม่บอกนึกว่าเอ็นมันเอง
โอ้
อาจารย์นี่ก็สั่งอะไรไม่รู้วุ่นวายจริงเลยฉันว่าฉันเล่น เฟซบุ๊ก คุยกับแฟนซะหน่อยเนี่ยอะไรอ่ะโอ๊ยสั่งแต่งาน
เฮ้ยทำงานก่อนอาจารย์อาจารย์คนไหนสั่งนะ
อาจารย์คนนั้นน่ะ
คนไหนวะ
ที่แบบแต๋วๆหน่อยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่างนี้แม่งคุ้นๆว่ะเหมือนเคยเห็นในตู้เย็นอ่ะ
เฮ้ยจริงปะ
จริงปะ
เดี๋ยวหยิบให้ดู
เออเออเออ
ลองเลยลองเลย
อาจารย์นี่ก็สั่งงานอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะโอ้
ลายจริง
เออใช่จริงด้วยเว้ย
เฮ้ย ไอโฟนมีแบบนี้ด้วยวะ
ว่าเหมือนลูกอมมากกว่ามันเข้าใจผิดหรือเปล่าวะแก
เฮ้ยก็ไม่เขียนว่ายาหลอนประสาทเนี่ย หรือว่าเขาทำให้หลอกเด็กเปล่าวะ เด็กปัญญาอ่อนไม่ชอบแบบเนี้ย
นี่ เหมือนเปล่า
เฮ้ยมาแล้ว
นี่
เฮ้ย
หยิบนมมาเผื่อด้วยกินนะ
เฮ้ยเหมือนว่ะ
มากล้องบ้างมากล้องบ้าง
เฮ้ยนมน้องกูเว้ย
มากล้องบ้างไหนมาดูดิเหมือนกันปะเหมือนกันเหรอ
เนี่ย
เฮ้ยเหมือนเลยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
ใช้ไงวะ
กล้องมันสีซีดแน่เลยวะเนี่ย
เออ แล้วไงต่อเดี๋ยวทำมันไม่ปวดแล้วเหรอสมัยเนี้ยแม่งฮิตกินยาแก้ปวดกับผสมกับน้ำอัดลมว่ะ
เฮ้ย
เหรอ
นี่ลองอ่านนี้มีอะไรบ้าง
อะไรวะน่ะ
หุย
อุ้ย
กินเข้าไปแล้วเหมือนคนเมาเหล้าเหรอ กินอะไรก็ไม่ได้เฮ้ยแสดงว่าอาจจะผอมมาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ไม่
เฮ้ย
เฮ้ย
กินเก้าสิบเมตรเลยเหรอวะ
โอ้โหนี่มันกี่ระยะวะเนี่ย
โอ้ย
โอ้โหสุดยอดอะ
ฉันว่านะเนี่ยเนี่ยเขาบอกว่ากินไปแล้วพูดไม่ค่อยรู้เรื่องว่ะฉันว่าต้องเกี่ยวกับการหลอนประสาทที่เรากำลังทำรายงานอยู่แน่เลยว่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นเรื่องจริงอะ
โหก็มันออกข่าวอยู่เนี่ย แต่ว่าเราต้องเหมือนแบบเราศึกษาอะไรใช่ไหมเราต้องเหมือนแบบเป็น เป็นคนที่เล่าเรื่องออกมาเว้ยเราต้องลองเอง
นี่นี่
เฮ้ยลองเองเหรอวะ
เราได้สื่อสารออกมาถูก
นี่ อยากรู้กันปะ
เออ
นี่ก็เพิ่งไปหยิบมาเมื่อกี้ที่เปิดกันดูเนี่ย
อ๋อ
เหมือนกัน
เฮ้ยแกจะเอาจริงเหรอวะ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะแต่ถ้าใช่ก็ น่าลอง
ทำรายงานของอาจารย์ได้เลยใช่ไหม
เออ แต่การที่ต้องทำรายงานส่งอาจารย์เราต้องลองด้วยตัวเอง
เอ้ย
เราจะได้รู้ไงว่ามันเป็นยังไงจริงปะ
จะแจ่มแจ้งมาก
ลองก่อนดิวะ
เฮ้ยปะ
เอาดิเอาเลย
เฮ้ยลองก่อนดิ
กินเลยเหรอ
เออ
อืมอืม
กินยาไม่กินเลย
กินเลยแก เป็นไงวะ
ไม่คิดจะกินน้ำมั้งเลยเหรอ
ไม่กินเคี้ยวเลย
เป็นไงบ้างวะ
ก็ไม่มีอะไรนะ
หรอ
ผมดิ
เฮ้ย อื้อหือผมอ่ะ กินเข้าไปยังไงวะเก้าสิบเม็ด
มาดูหนังกับยายเนี่ยดูหนังกับยาย
เฮ้ยลองปะ
ไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยลองพวกเรากินป่ะเนี่ย
ฮัลโหลแม่ อืมอืมก็เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วโอเคโอเค แม่โทรมาตามแล้วว่ะเดี๋ยวหาไปเดี๋ยวก่อนนะ
อะไรวะมาก็มาช้าปล่อยให้ทำคนเดียวอีก
โอ้ยฮันน่าแม่ฉันฉันเป็นผู้หญิงนะเว้ยกลับบ้านก็โดนฉุดเอ้ยฉุดเขาอะไรอย่างเงี้ยอืม
อุ้ย ไปไปเถอะกลับบ้าน
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
เฮ้ย พรุ่งนี้คืบหน้าเลยนะเว้ย ไปละบ๊ายบาย
อืม
เฮ้ยไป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 ขนมกินก่อน ไปละ
ห่วงกินอีกเนาะ
แน่นอน เฮ้ยแก
อืม
เป็นไงบ้างวะ
อะไรอ่ะ
ก็ยาที่กินไปอ่ะ
ก็ ฉันว่า รู้สึก มึนๆแล้วว่ะ
เออฉันก็ว่างั้นน่ะ
ไปนั่งพักก่อนไหม
เออ เฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นมีมานั่งว่ะ
เออไปดิปะเออไปไป ปวดหัว
เฮ้ยปวดมากหนาเลยวะ
เออแกไม่เป็นไรเลยเหรอ
เฮ้ยก็ปวดอยู่อ่ะ
ฉันว่า กลับบ้านเถอะวะปะ
มันจะหายเหรอวะแกกลับไปบ้านเดี๋ยวแม่ว่าวะเป็นอย่างเงี้ย
ก็ทำตัวเนียนๆนี่วะทำอยู่แล้วไม่ใช่หรอปกติอะ
โอ้ย
ใช่ปะ
เออ
กลับบ้านเถอะ
เอาวะ ซื้อซื้อซื้อกลับ โอ้โห ปวดหัว
ซาบีน่ามาดิ เร็วๆแกไหวปะเนี่ยเอาแล้ว
ปวดหัวว่ะ เฮ้ยแก ไม่ไหวว่ะ
แกคนเดียวเลยซาบีน่าให้พวกเราลองยาอะไรก็ไม่รู้ แกนะฉันเป็นอะไรขึ้นมาฉันจะฆ่าแกเลยนะบอกไว้ก่อนเลย
เหมือนดังว่าอยู่รอบกาย
มานะเงียบมา
ภายใต้ความเงียบงันมันสุดทรมาน
เงียบฮะ
เสียงเยือกเย็นหวังสิ่งใดใหญ่
เอาใหม่ถือสีแดงๆแล้วสอง
อุ้ยเหี้ยอะไร
ต้องการ หลอกหลอนกันกระตุกขวัญให้หว
ตากล้อง
เออไม่เป็นไรแล้วแค่นั้นแหละ
าดกล
ตากล้องตอนนี้ตากล้องว่าไงครับคิดว่าไม่ใช่ไม่ตอนนี้คิดว่าเราคงไม่ใช่ตากล้องไฟว่าไงครับตอนนี้ไฟ
ัว
ไฟตอนนี้ไฟเมื่อยมากนะครับ
ผมกลับบ้านดึกไม่ได้ผมต้องถือไฟนะคะ
มาว่าถือไฟ
คือการแสดงไม่ใช่อะไรฮะตอนนี้คุณมีหน้าที่ถือไฟครับ คุณถือไปเถอะ
ดูสองก่อนอาจจะพัง
เฮ้ยเห็นแต่ไฟเห็นแต่ไฟ
เดี๋ยวเตียงกูพัง
ว่าอะไรพวกนี้บุกบ้านทุกอย่างต้องพัง
เอายัง ไม่เป็นไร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 
รู้ไหมว่า
เลยครับประสบการณ์มา
อืมหนังเรื่องเนี่ยโคตรลำบากอ่ะ
สุดจะฝืนดังต้องมนต์เหมือนด
ขนาดหนังสั้นนะเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไร
นใจ ตามเสียง
อุ้ยตูดฟ้า
เด้
มึงมึงมาถ่ายเตียงกูดิ
แค่
ใครทำไมล่ะ บุบฮะบุบบุบฮะบุบบุบครับบุบ
มันดึงขึ้นได้
เตียงกูบุบ
บุบครับ บุบครับเก็บฮะเก็บเก็บเก็บฮะเก็บเก็บเก็บฮะเก็บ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 ฐานฮะ
เตียง เตียงถึงกับพังเลยนะคะวันนี้ เอ้ย
ถามว่าซ่อมได้ไหมซ่อมได้ครับปิดฮะ
นี่นี่ที่เขาเรียกว่าคู่รักเตียงหัก
ไม่ใช่แล้วค่ะพี่โฟน
คู่เดียว
ใครสักคนเป็นตัวแทนเพื่อปลดปล่อยฉัน